สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและ รักกันต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็ข้ามนะครับมาที่จังหวัดกาฬสินธุ์อีกเหมือนเดิมนะครับซึ่งถือว่าตอนนี้เป็นหมายประจำ นะครับของทีมงานพวกผมไปแล้วนะครับผมสำหรับหมายกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันนะครับก็เลยพา ทีมงานนะครับมานะครับ ว่างบ้างไม่ว่างบ้างนะครับก็เป็นธรรมดา นะครับทีมงานตอนนี้ก็ขมักเขม้นครับพี่น้องครับขมักเขม้นอย่าง รีบด่วนเลยนะครับดูครับนุ่น อาจารย์ใหญ่ก็มาด้วยนะครับผมเห็นว่าเดินมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับผมกลัวไม่ปลุกนะครับ ก็เลยเดินมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับเนี่ยครับผมเยอะแยะเลยนะครับทีมงานดูนะครับนี่พ่อควรอาจารย์อรุณนะครับผมก็มาวันนี้มาแต่เช้าวันนี้วันนั้นเห็นว่ามาค่ำเกิน นะครับก็เลยอยากจะ แก้มือว่าอย่างนั้นนะครับ อ่าแล้วก็ทีมงาน เจ้าภาพนะครับเจ้าภาพ วันนี้มาสามท่านด้วยกันนะครับเดี๋ยวยังไงก็ไปต้องไปทักทาย ตาม ธรรมเนียมนะครับเหมือนเดิมนะครับผมมาเจอกันครับเนี่ยครับผมอาจารย์สุจินต์ครับผมสวัสดีครับโอ
ครับสวัสดีค้รับ
ยวันนี้อีกแล้วเรา
มื่อนี้เอาสองครับ
อ่า
วันนี้อีก
ครั้งที่เท่าไหร่แล้วนี่อาจารย์วันนี้
อดไปเลย
น่าจะครั้งที่สามไหม
ปีนี้ครั้งที่สามแล้วครับ
ปีนี้เนาะ ครับ
แมนแมนครับครั้งที่สาม
ครั้งที่สามแล้วนะครับพี่น้องครับปีนี้นะปีหกเจ็ด
ครับ ปีหกเจ็ด
นะครับผมโอ้โหคอนบนอย่างเดียวนะครับ
ครับเอาเอานกใหม่มาครับนกใหม่มา
อ่า นกใหม่อีกแล้ว
ครับ
นะครับนกใหม่ย้ายห้าไม้ยังสบายใจนะครับ
ไม่เคย ครับ ไม่เคยขึ้นภูครับเนี่ยกระโดดโดดเต้นแล้ว
นกใหม่ ครับ เออครับแล้วก็ อาจารย์ใหญ่วันนั้นน็อกช่วงค่ำนะครับผมยกสุดท้ายนะครับไปลื่นน้ำของอีกฝั่งนะครับล้มเลยชนะนะครับวันนั้นนะครับ <laughs> นักมวยนะครับเราเอาน้ำลงเอากวาดน้ำออกไม่หมดนะครับไปลื่นแล้วก็ชนะเลยนะครับผม
ไปสะดุดน้ำ
พ่อเนอนั่นเอง นะครับวันนี้ก็ถือว่ามาแถวเดิมภูสิงห์เนาะ
ครับครับ
อาจารย์สุจินต์
แต่คนละฝากฝั่ง
นะครับ คนละฝากฝั่งนะครับวันนี้เนาะเห็นว่ามีมาเพิ่มมาอีกหนึ่งท่าน
บ่
พ่ออะไรนะพ่อ
พ่อแสงครับ
พ่อแสงเคยไปร่วมงานกันแล้วล่ะแต่ว่าวันนี้ก็เห็นยังไงไม่ทราบวันนี้มาด้วยวันนี้
ครับ
นะครับจริงๆวันนี้ นัดกับเมียไว้นะครับว่าจะไปปลูกอ้อยนะครับไม่ไปนะครับวันนี้
ครับ การครับ
<laughs> นะครับเดี๋ยวมาทักทายท่านนะครับ
นอนไม่หลับ ทดสอบเล่น
ครับพ่อเหนือครับผมสวัสดีครับโอ้ย
สวัสดีครับ
นักมวยฝั่งตรงข้ามลื่นน้ำใช่ไหมวันนั้นชนะ <laughs> ห้าโมงเย็น
นกยกห้า
ยกค่าเลยนะครับผมลื่นน้ำนะครับลื่นน้ำบนเวทีนะครับผมโอ้โหดูครับพี่น้องครับต่างคนนะพ่อเหนือดูที่ต่างคนต่างทำอะไรครับนี่ต่างขมักเขม้นกันนั้นเลยไม่พูดไม่จากันเลยนะครับผม
จริงจังด้วยวะเนี่ย
โอ้ ผมอยากให้พี่น้องมาดูครับอย่ามาดูสภาพเลยครับดูครับไม่รู้ว่าก้มพากันก้มอะไรนักหนาดูนะครับผมดูนี่ เนี่ยพ่อแสงก็เอากับเขาไปด้วยนะครับผมสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับโอ้ย
นัดแก้มือนัดแก้มือ
เอาสองชานนะครับสองชาน นะ
บ่เฮ็ดอีหยัง
เออก็ทำอะไรกันเนี่ยพ่อควรเงยหน้าดิพ่อเงยหน้าหน่อยเออเออ อาจารย์อรุณมาไหมเนี่ยอาจารย์อรุณมาอยู่เนาะสวัสดีครับสวัสดีครับ เอ้
กินเขาก็ได้จังไป
ย เออกินข้าวก่อนเดี๋ยวเป็นลมนะครับ
อ่า
นะผมนี่อย่างนี้นะครับผมเทียบเปรียบทีมงานตลอดเลยเนาะเออยังไงตอนไหนผมจะได้เปรียบเลย เออ
ผมมาท่านถ่ายคลิปหรอกเอา
โอ้ครับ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 โอ้ อาจารย์ใหญ่ผม
กินข้าวก่อนค่อยไป
ตอนนี้กำลังเทรนนักมวยอยู่นะครับ <laughs> ยังไม่ได้ไปหาใบไม้พลางนะครับเออเอาเอาเดี๋ยวไปดู ทีมงานนะครับผมโอ้อาจารย์แหลมนะครับผมอาจารย์แหลมนี่ครับผมโอ้ เอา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 ต่างคนต่างเข้ามาคอมเมนต์ นะครับเอ้า อาจารย์ใหญ่ผม นั่งอะไรอยู่เนาะบริกรรมอะไรเนาะนี่เนาะ ทำอะไรอยู่นะครับไม่ทราบเหมือนกันสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ทำอะไรนี่
โอ้ยขวานเมียดหัก
ฮะ
ขวานเมียดซ่อมขวานเมียดอยู่
ซ่อมคอนพะเนียดอีกแล้ว
ใช่
เอาเขาทำไมไม่ซ่อมมาตั้งแต่บ้านแล้ว
เมื่อมันไม่มีเวลา
ไม่มีเวลา
อืม
เอาผมเอาใบไม้พางมาฝาก
อ้าวว้าวอ๋อ
เออ
เอาขอบคุณขอบคุณ
เอออันนี้แหละของดีเลย
โอ้ย
นี่แหละนี่แหละหายาก
สวยสวยสวยยากยากอ่ะมัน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 
<laughs> เป็นไงพ่อวันนี้ตื่นกี่ทุ่มกี่ยามวันนี้
มัน ตื่นแต่ตีสี่นู่นแหละ
เออ
ตีสี่
โอ้วันนี้เอาตัวไหนมาเนี่ยเจ้า
ไอ้ฟ้า
ฟ้าใหม่
ฟ้าใหม่
ครับผมครับผม
ไม่ใช่ฟ้าใหม่ฟ้าใส
ฟ้าใสเอาตัวใหม่อีกแล้ว
เออฟ้าใสที่วันไปที่ นะที่ไปบานบาราคอวันนั้นน่ะ
อ๋อ ไอตัวเล็กเสียงเล็กเนี่ยใช่ไหม
ใช่
เอาไม่ใช่ฟ้าใหม่เหรอ
ไอ้ฟ้าใหม่ตัวฟ้าใหม่ไม่เอามา
ฟ้าใหม่เสียงเล็กอีก
เล็กอีก
โอ้ครับครับครับ
พักเขามาบ่อยแล้วก็ไปก็ไป
ครับครับครับก็เอาตัวใหม่มาเนาะเล่นลองดูครับเปลี่ยนื
อ ม
นะครับอ่าโอเคครับพี่น้องครับตอนนี้ขออนุญาตไป ไปทำแบบทีมงานก่อนนะครับ
นี่
<laughs> ทีมงานก็ทำแล้วนะครับดู
ยังทำยังไม่ได้แล้วโอ้ย
ดูอาจารย์แหลมนะครับดูนะครับตูดโด่งเลยครับพี่น้องครับไม่รู้ว่าทำอะไรนะ <laughs> ครับหลังจากที่ สำรวจทรัพยากรธรรมชาติใบไม้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ มารวบรวมนะครับรับประทานอาหารกัน
เอาพวกอะไรผมไม่ได้เฮ็ดหลายปานนั้นเฮ็ดใส่แก้วเด้
นะครับผมเอา ง่ายๆนะครับผม
เออใส่ลาไม่เอา
กับข้าวดูครับพี่น้องครับ
ปรุงเลยป่ะ
อาหารง่ายๆเนาะอาจารย์สุจินต์เนาะ
ครับ
ครับผมไม่ต้องไปยุ่งยาก
ไม่ง่ายครับ
ไม่ต้องใช้ไฟ
ครับ
นะครับง่ายๆเลย
เขาสิแบบจุไปหยังเขาแถว
นะ เอา
จูซื้อๆครับ
เขาแถวมันบ่หมด
แมน
พ่อบาท
แถวหมดเขาก็เอาไว้ได้กินเว้น
ไว้จะเฮ็ดกินเที่ยง
พ่อบาท
ครับ
พ่อบาท
นี่ก็เศร้าซ้อยครับคนครับ
ฮะ <laughs> อะไรเนี่ยสองขวดเลยนะวันนี้นะ
ใจพอดีหรอกไอ้เสียยิ้ม
สองขวดเลยนะ
ไอ้กับน้องไอ้กับน้องไอ้กับน้อง
อาจารย์แล้วเอาอีกหนึ่งขวดให้หน่อยในตะกร้านะเอาอีกหนึ่งขวดนะครับผมให้สามขวดเลยวันนี้
มีคน
เอารถอยู่นี่
เออแต่ว่าร่มไม่ค่อยมีนะพ่อ
สมชื่อแก้วอีหลีเป็ด
เป็นไงอาจารย์สุจิน
โอ้ยันเป็ดอีหลี
เผ็ด
ไปใส่หลาย
อู้
โอ้
เอ้า
เพชรดิ
เขาคือว่าให้เป็นคันธนาเป็น
ครับ ดู
ปลาขี้ริ้วเนาะ
โอ้ ก็ควรโอ้
เรียกเอาเรียกเอา
แผลตับเนาะ
โอ้
ครับ
เอาไหม
เว้ย
มาเด้อครับพี่น้องพี่น้องครับ
นะโอ้
คืออยากอายครับ
ย
ผมก็เลยว่าจะเลือกตัด
เอาเอา
นี่เนาะว่าตับหวานเนาะ
เรียกเอาเรียกเอาเรียกเอา
อันนี้
ออกกำลังเด้อ
อืม
เนื้อจากอาจารย์อรุณนะครับอภินันทนาการจากอาจารย์อรุณนะครับเทคนิคสารคามนะครับ
นอนเลย มามามาอย่ามาอย่ามา
ติดต่อตอนนี้ขาดอยู่
ต้นเอากันต้น
เด็กขาดอยู่หนึ่งคนเนาะอาจารย์อรุณ
ครับ
รับด้วยเนาะ รับ
นักเรียนผู้นี้บ่เอาแล้ว
อาจารย์อรุณดูได้แล้ว สอนไม่ได้นะครับ
สอนไม่ได้สอนไม่ได้ยังไม่เลิกเล่ายังไม่เลิกเล่า
ครับสอนไม่ได้ ยังไม่เลิกเล่านะครับผมอาจารย์อรุณปวดหัวเลยจูดูได้นะอาจารย์อรุณได้ดูหน้าไหมอาจารย์อรุณลองลองส่องหน้าดูผ่านด้วยอาจารย์อรุณ เด็กอะไร
นักเรียนขี้ดื้อบ่เอา
แก่เกินไปนะครับเด็กเออเอาโอเคครับพี่น้องครับเอามาพ่อนั่งลงครับนั่งลง
มามา
ครับโอ้โหมาครับพี่น้องครับ
กลางกลาง
สนุกสนานนะครับผมนี่แหละคือ
หวานข้าวมี
การต่อนกครับพี่น้องครับไม่ใช่ว่าจะหวังเอาแต้มอย่างเดียว
จะได้กิน
นะครับมันคือความสุข
เอาลงกลางเอาไก่ทั้ง
หลังจากทุกคนมีการมีงานทั้งนั้นแหละครับพี่น้องครับ
เอาแบบนี้
เฮ้ยหนีหนีหนี
แต่สิ่งที่
หนี
แต่สิ่งที่มันสนุกสนาน
นี่ ลาบอัน
ผ่อนคลายหลังจากการทำงานก็คือนี่แหละครับกิจกรรมแบบนี้นั่นเองนะครับเนาะ
นี่พ่อ
ครับก็
แม่นผมมากินอยู่
โอ้ย เดี๋ยว
ขออนุญาตนะครับทานข้าวก่อนนะครับ
ผมกระดาษ เอาเลย
แล้วผมมักคือกินอยู่
ยังไงก็เดี๋ยวรอดูผลงานครับวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ
กินไว้
ครับครับผมครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องตอนสี่โมงครึ่งครับผมก็เอานกลงมาพักแล้วนะครับ เพราะว่าอากาศร้อนจริงๆครับพี่น้องครับนกป่าไม่ขันเลย นะครับผมก็เลยเอานกลงมาพักก่อนนะครับ อ่ะลงมา ตอนนี้ก็พักอยู่แถวแถวบริเวณที่ทานข้าวเมื่อเช้านี้อาจารย์สุจินก็เอามาพักเหมือนกันครับ เพราะมันร้อนเหลือเกินนะครับ อ๋อ เห็นว่า อะไรเกิดอะไรขึ้นกับนกของอาจารย์สุจินนะครับเดี๋ยวไปดูครับ ครับก็ ครับอาจารย์สุจินว่าไงนะอาจารย์
โอ้ยเจอของดีครับมื้อนี้
ฮะ
เจอของดีแล้ว <laughs> เจ้าเพชรงาม
ยังไง เจ้าเพชรงาม
เลย ครับแล้ว ประมาณสิบผ่านาทีเนี่ยแหละผม ไปขึ้นอีกตัวนึงเรากลับมามีซีดีเลย
ครับ โอ
เรียบร้อยเล้ย
ตอนแรกขันอยู่ใช่ไหมอาจารย์
ขันครับขัน
โอ้โหเจ้าเพชรงาม
ใส่ไว้ใกล้รถนี่ห่างจากรถประมาณสิบ
ครับอ่าเจ้าเพชรงามนี่คือเป็นนกของอาจารย์แหลมเนาะ
สิบห้าเมตร ครับ
ที่แบ่งแกวันนั้นนะครับพี่น้องครับ
ครับแมนครับ
นกสายภูนะครับ
โอ้ขัน
โอ
ก็
้
ว่างพอเนี่ยขันเลย
ครับ
เสียดาย
โอ้โห ครับ
<laughs>
สุดๆเลยครับพี่น้องครับ
โอ้ย
เร็วมันเร็วครับช่วงนี้ ถ้าไม่ระวังนี่คือ ก็คือเป็นแบบนี้ครับพี่น้องครับ โอ้เสียดายนะครับ ไม่มีอะไร นั่นขาดแต่ว่า
มันจิกหัว
ครับน่าจะโดน
จิกหัวกับคอ
หัว นะครับหัวกับปีกนี่แตกเป็นเป็นปกติอยู่แล้วครับปีกว่ามันดิ้นครับพี่น้องครับ ปีกดิ้นมันดิ้นใส่กับอ่าพะเนียดนะครับ คอนบนนะครับก็ให้ระมัดระวังนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นคอนบนสองชานคือ มันไม่มีอะไรที่ปลอดภัยครับ ขนาดรถสิบล้านนี่อาจารย์สุจินว่าไปชนนี่คนขับจะเสียชีวิตไหมอาจารย์
อ่า หัวเรียแล้วครับ
บ่ไม่เหลือครับพี่น้องครับคันละห้าหมื่นก็เหมือนกันครับ
โอ้ แมนครับ
เออฉะนั้นแล้วคือพะเนียดนี่คือเราต้องเอาแบบเออ
เสียดายเสียดาย
safe ดีที่สุดครับผมนั่นแหละมันก็เหมือนกับรถกับของนี่แหละ
มาอยู่ได้น้ำอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
โอ้
อ๋อ
บอกว่านกู้เดียวเบิดมืออยู่บ้าน
ครับ
ตั้งกู้ตั้งเรียก
ครับครับเอาโอเคครับไม่เป็นไรช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังกัน นะครับทิ้งไม่ได้ทิ้งห่างไม่ได้ทิ้งห่างไม่ได้ไม่พอต้อง <laughs> วิ่งให้ทันด้วยนะครับต้องนั่นเลยนะครับ ละสายตาไม่ได้เลยนะครับผมถึงได้เอานกลงนี่แหละอาจารย์
ครับ
นะครับช่วงนี้มันต่อยากด้วยแล้วก็เสี่ยงต่อ อันตรายเนาะเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวรอดูต่อไปนะครับวันนี้ยังไม่ค่ำหรอกนะครับ
ครับ ครับ
มันครับมันเนี่ยมัน
ผมว่าเป็นตัวผู้แท้ เล็บเล็บเริ่มใหญ่
โอ้ ตัวเสียวมันบ่เข้าเอาเด้
เออ
ตัวแม่มันมานำ
เออ พ่อเนื้อเป็นไงพ่อหัวเราะทำไม หัวเราะทำไมเหยียบแล้วว่าบาดหมายแล้วว่ายกนิ้วหน่อยว่า เดี๋ยวเดี๋ยวดูดิเอ้า
ตัวเดี๋ยวพอกับแม่มาพร้อม
โอ้มันมายังไงดิ เออ
เมื่อตัวอย่างน่ะเขาเฮ็ดน่ะนะ
โอ้
เออ
หมานก้อนหมู
ว่ายังไง
มันธรรมดานกมันนกมัน
โอ้ตัวตัว
โอ้ย
กลัวราคาเงินราคาขายดีนี่
บักฟ้าประธานอีกจัดอ่ะ
ดูครับ
ฟ้าไม่
ดู
ฟ้าไม่จัด
พ่อเนื้อเป็นไงเป็นไงพ่อ
กุ๊กเมียงวะ
อ่านตลอดเนี่ย
อังตลอด
น่าจี
โอ้ยไปเอาลูกนกมาครับพี่น้องครับ
เจ้า เจ้าคือบ่ใส่เอาแม่กับพ่อมัน
ครับผมวันนี้มีปรมาจารย์จาก ทางไหนไม่ทราบนะครับผม
บ้าน
นะครับ
อาจจะขันนี่ละอยู่บ้านโน้นศรีสวัสดิ์ครับ
พ่อสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
บ้านทำปลาได้เนาะ
จากไหนนี่
บ้านโน้นศรีสวัสดิ์ครับ
บ้านโนนศรีสวัสดิ์
โนนศรีสวัสดิ์
ครับครับ
ครับผมวันนี้ ยังไงนะเห็นว่าดูแต่ในคลิปใช่ไหม
ครับก็ว่าเห็นแต่ในคลิปในไร่เนี่ยบาดเห็นตัวจริงนะ
อ่า เอา
ได้ยินข่าวว่า
ดี
เป็นไงเหมือนสรพงษ์ชาตรีไหมพ่อ
ได้ยินข่าวได้ยินข่าว อันนี้ก็ครับ
เหมือนสรพงษ์ชาตรีไหม
ครับ
มากันกี่คนเนี่ยพ่อ
มาสองคน
สองคนนะครับผม
เสี้ยนหน่วยเสี้ยนหน่วย
โอ้เซียนหนุ่ยอีกนะครับแปลนกลงอยู่นะครับผม
อ่าเสี้ยนหน่วย
ไม้แรกก็หมาแล้วเนาะมีคนหมาหนึ่งคนแล้วนะครับผม
นะ
เออสงสัยเอาลังโยนใส่เลยนะครับ ครับผมก็คงจะได้ย้ายหมายครับพี่น้องครับ
ครับครับครับ
เนาะครับครับเดี๋ยวยังไง
พักกันใหญ่ไม้ไม้นี่ไม้แรกบ่ได้
ครับนกมันอ่าอย่างช่วงนี้มันต้องมีเวลาเล่นครับพี่น้องครับไม่ใช่เล่นได้เล่นคือเล่นได้ทั้งวัน
ไม้ที่สอง
เนาะ
ครับครับ
ครับผมอ้าวโอเคครับผมยินดีที่ได้รู้จักนะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
ครับครับครับแล้วยังไงเดี๋ยว
อ่า
ไปชมนกหมานก่อนนะครับว่า <laughs> อาจารย์สุจินเป็นยังไงนกหมานของพ่อบัตร
โอ้ยมันแบบนี้ผมหัวรอเบิดมือตามใส่โก
เหลือพ่อรุ่นนี้นอนดูลายเลยไม่ต้องจับดูใจใช่ไหม
ชอบชอบ
โอ้ย เอาดีดีอีกหนึ่งท่านนะครับที่มาวันนี้นะครับ
บ่เกิดเอาไว้เกิดว่าวันนี้มือมืออีกสองมือเบิ่งบ่เห็นนี่
โอ้หางขาวตัวตะบัด
เอาเขาเนาะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
มาด้วยกันกับพ่อเมื่อกี้
ครับ
ครับผม
นี่ซ้ำนี่นะสาม้มือมาเอาเด้อบ่เหลือ
โอ
ทีม
ดิ
ได้
งาน
อะไรนะครับมาเคยมาแถวนี้หรือยังครับนี่ มาต่อแถวนี้
ยังครับไปเล่นข้างล่างครับข้างล่างมาข้างล่าง
โอ้ส่วนมากจะข้างล่าง
ครับผม
ครับวันนี้ก็เลยโทรหาอาจารย์สุจินต์
ครับ
นะครับมาร่วมทริปกันวันนี้
หลายรอบแล้วมาแต่ไม่ได้มาด้วย
ครับผม ครับผมเคยดูแต่คลิป
ครับไปดูแต่คลิปครับ
อ่า
หลายรอบแล้ว
ของแก่บ้านเชียงเห็นบ่
ครับผมเดี๋ยวย้ายที่
เนี่ยที่
พ่อบัตรหมันคนเดียววันนี้ยังไงนะพ่อ
โอ้โห
โอ้นกเผือกนะนี่
บักเล็บขาวอย่างดีบ่เนี่ย
<laughs> เอาไปต้มใส่เผือก
เล็บขาวๆลำ
<laughs> โอ้เล็บขาวหางขาวอีก
เนี่ย
โอ้
หาได้ได้
เอาหมันหมันหมัน
หาได้ได้
หมื่นหนึ่งขายไหมหมื่นหนึ่ง <laughs> ดูดิกระดาษเหยียบควันมันยังไม่ลั่นครับพี่น้องครับ <laughs> เราจะได้ยังไง
โอ้ของแม่บอกมามันเอาไปใส่เอาแม่มัน
อ่า โอ้
มันจะไปใส่เอาแม่มันวะ
ครับครับครับเอาเดี๋ยวขออนุญาตย้ายหมายเนาะ
เข้าครับเข้า
พ่อเหนือย้ายหมาย
ครับ
ครับผม
ไหม
จำไว้นะเกิดมาเป็นเรื่องสัว
อืม แซ่บแล้ว เบิ่งรถเด้อ ผู้ติด ความ ครับก็ย้ายมานะครับหมายที่สองครับพี่น้องครับหลังจากที่ ข้ามมาแล้วฝั่งนู้นนะครับวันนี้ก็ สองหมายนะครับผมเพราะว่าหมายแรกยังไม่ผ่าน นะครับผม <laughs> ยาสุจินก็ได้ใบพลางอย่าง สวยงามนะครับผมนะหมายที่สองนะครับสวยงามเลยแหละ
ครับ
เอา เหลือตัวเดียวแล้วตอนนี้ขุนพลเอามาสองเมื่อเช้านี่
คุณพลเอามาสอง
ครับเหลือตัวเดียว
หายไปหนึ่ง
อ๋อครับส่วนพ่อก็ กินข้าวเสร็จก็ดูดบุหรี่สักหน่อยนะพ่อเนาะ ครับผมครับผมเอา โอเคครับก็คงจะ เอาพ่อบัตรไปไหนแล้วล่ะพ่อบัตรเนี่ย ไปแล้วใช่ไหมครับนี่โอ้ยนู่นครับนู่นนู่นเห็นแต่
บดกินบล่างหอดมือ
เห็นแต่คนโอ้
น้ำกินสบู่
เออ เอาพี่น้องครับก็จะเป็นบริเวณนี้ครับข้างหลังนี่ก็น่าจะเป็นป่ายูคาลงไปก็น่าจะเป็นโคกเป็น ดอนลงไปนะครับเหมาะที่จะ วางพะเนียดใส่นก นะครับโอ้แล้วครับจานแหลมนะครับไปแล้วนะครับผม อ่าโอเคครับโอเคครับระวังรถระวังรถด้วยนะครับมา
นั่งก็นั่งบังอยู่มันบ่เปลี่ยนคนดอกคนนั่งบังอยู่
ก็คือป่าขาวแต่พวกคน
กินยาเอนตาซิน
เนี่ย ครับก็ได้เวลานะครับผมพี่น้องเอานกลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือจานแหลม นะครับก็ไม่ต้องสืบครับ มาเท่าไหร่กลับเท่านั้นอุ้ยไม่ใช่ครับ วันนี้เขาเรียกว่าขาดทุนอยู่ครับวันนี้ขาดทุนไปหนึ่งตัวนะครับวันนี้นะอาจารย์สุจินนั่งปวดหัวอยู่ตอนนี้ก็จะหาเฉลยสักตัวมาแทนย้อมใจหน่อยก็ไม่ได้ครับวันนี้ นะครับผมอ่าแห้วกันหมดครับผม เนาะ ทีมงานแบบ พูดไม่ออกเลยครับตอนนี้นะครับ คุยกันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วครับว่าจะยังไง อ่า จะหยุดเล่นนกหรือว่าไปเลี้ยงไก่แล้วทีนี้นะครับ <laughs> หรือว่ายังไง เดี๋ยวเดี๋ยวถามอาจารย์อรุณก่อนว่ายังไงวันนี้ความรู้สึกเป็นยังไงวันนี้
ความ โอ้วันนี้ต่อยากครับต่อยาก
เออเริ่มต่อยากแล้วครับ
ครับ แล้วไอ้นกเริ่มเข้าฝูงครับอาจารย์เข้าฝูง
ครับครับ แล้วก็เลี้ยงลูกเยอะด้วยนะครับพ่อบัตรก็ยังได้ลูกนกวันนี้
ครับเลี้ยงลูกครับ ครับครับผมอาจารย์ครับ
หนึ่งตัว เนาะ ก็ถือว่า
มันต่อต่อยากครับ
ช่วงนี้ก็พักก่อนนะครับช่วงนี้เพราะว่าผมก็เหนื่อยแล้วครับสองวันแล้วสองวันติด
ครับ อ่า นกก็ร้อนครับไม่ขันของผมของผมไม่ขันเลยครับตอนตอนตอนบ่ายมาไม่ขันเลย
เออ นกก็ร้อนครับลากมาสองวันแล้วอะ โอ้
ครับมันร้อน
ครับ มาเล่นช่วงเย็นๆ
ครับ
ครับนั่นแหละมันจะเป็นแบบนั้นครับนกมันมันเล่นได้เช้ากับเย็นเท่านั้น
ครับผม มันน่าจะเข้าฝูงด้วยแล้วก็
นะครับ ครับ
น่าจะต่อยากขึ้นครับ
ครับแน่นอนแน่นอนนะครับผมก็สุดแล้วล่ะนะครับนกต่อเรานี่มันทำอยู่แล้วแหละเรื่องทำนะแต่ว่า
ต้องต้องต้อง ครับ ต้องรอต้องรอให้ฝนตกสักช่วงหนึ่ง
นกป่ามันไม่เป็นใจด้วยนะนกป่าฮะโอ้ยอาจารย์ใหญ่ผมก็มาโชว์หมานอะไรตรงนี้
มัน มันมันแล้วเนาะ
โยน ขนาดอาจารย์ขนาดโยนใส่คอนยังไม่ลั่นนะครับ
อ่าไม่ลั่น
<laughs> มันจะเหยียบได้ยังไงเออ
เออ
เออเดี๋ยว
เดี๋ยวโอกาสหน้าอาจารย์โอกาสหน้าครับผมครับโอกาสหน้าครับผม
โอกาสหน้าเนาะอาจารย์เนาะทีนี้ก็พักไปก่อนช่วงนี้ ให้ฝนลงก่อน
โอกาสหน้าฝนลงเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมโทรหาครับผมครับ
ให้ฝน ครับผมพักก่อนพักก่อนช่วงนี้ก็ถ้าอยากคลายเครียดก็เล่นแถวบ้านก่อนช่วงนี้
ครับ พักก่อน ครับครับ
นะครับเสาร์อาทิตย์ก็ต่อแถวบ้านนั่นแหละนะครับเนาะอ่าเดี๋ยวค่อยออกคลิปกันใหม่นะครับเนาะอาจารย์อรุณเนาะ
ครับ ครับผมครับอาจารย์ครับครับผม
ครับครับครับเป็นไงอาจารย์วันนี้
โอ้คิดน้ำบักเพชรงามครับ
โอ
คำมาแล้ว
้ย
บ่ได้เฉลยเลือกตัวมือเนี่ย
ครับน่าจะได้เฉลยสักตัวปลอบใจเนาะ
เนี่ยเสียดายเสียดาย
ครับพอได้ปลอบใจ
ครับ
นี่แหละครับผมพี่น้องครับช่วงนี้ทั้งอันตรายทั้งต่อยากเนาะอาจารย์สุจินเนาะเหนียวทุกอย่างนกเข้าฝูง
ครับ เข้ามาแล้วก็ไม่เหยียบ
อ่า
บินไล่ตัวอื่นออกแล้วก็ไม่เหยียบ
ครับ
ครับ
นี่แหละ อะไรอีกเซียนใหญ่ผมนี่มีปัญหาอะไรนักหนาเนี่ยก็ใช่นกลูกนกดิโชว์จังเลยวันนี้
เอา
ถ้าเกิดพ่อผัดได้คนเดียวนะวันนี้นะแกบอกว่าแกจะเดินกลับบ้านนะครับ
โอ้หมานผู้เดียว
<laughs> เอา
เป็นธรรมดาครับ
เอาเดี๋ยว ครับผมมันก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วครับนกบางทีถ้าเราไม่
เอามือไหม ครับ
มันเป็นของคู่กัน
ครับมันเป็นอุบัติเหตุ
นะครับ ครับมันเป็นอุบัติเหตุตอนนี้เหลืออาจารย์แหลม
ครับ
อาจารย์แหลมไม่รู้ว่าอยู่ไหนตอนนี้ หลงป่าหลงโคกแล้วนะครับ
เว่าเลี้ยงนกหลายบ่หลายโพดครับ
เออ เออ
จนเหลือใจ
เอาครับเดี๋ยวสัมภาษณ์ต่อไปนะครับผม
ครับ
นี่แหละพ่อสวัสดีเอาพ่ออีกตอนค่ำนะพ่อเนาะ
สวัสดีสวัสดีครับ ครับครับเออ
เออ นึกว่ากลับบ้านแล้ว
กลับแล้วกลับแล้ว
เออ เพราะไม่นึกว่าผมนึกว่าพ่อกลับตั้งนานแล้ว
ไม่กลับ
อ๋อไม่กลับต้องรอ
ต้องต้องรอทีมงานกัน
โอ้รอก่อนเนาะ
<laughs> กลับ
ครับผม
มานำกันด้วยกันก็ต้องกลับพร้อมกันธรรมดา
เอ่ออันนี้เจ้าภาพนะครับเจ้าภาพ แถวนี้เลยเจ้าไม่ใช่เจ้าภาพธรรมดานะครับเป็นเจ้าถิ่นเลยนะครับแถวนี้
ครับครับครับ
วันนี้นั่งคุยกันว่ามีหลายจุดอยู่เนาะ
ครับ
ครับโดยเฉพาะอาจารย์ที่อยู่ข้างหลังท่านจะรู้ดีเลย
ครับ
นะครับว่าจุด
เพราะว่าเราเราเที่ยวส่งของส่งแล้วก็เอามาต่อไปเรื่อยๆนี่
เออ ครับครับ
เออ
บริเวณนี้รู้จักหมดเลย
จากบท
เดินสายนะครับผมเนาะ
เออเดินสาย มาส่งของ
ครับครับ อ่าเดี๋ยวยังไงรอบหน้าเนาะพ่อเนาะนกมันเป็นยังไงนกวันนี้ความรู้สึกวันนี้พ่อนก
ครับครับรอบหน้าเจอกัน
นกเป็นยังไง
ให้ฝนลงให้ฝนลงให้ก่อน
โอ้รอฝนก่อน
รอฝนก่อนฝนลงก็มา
อ่ารอฝน ครับ
หาวละหาว
ครับ
ฝนลง
ให้ให้ให้มีน้ำมีอะไรมาหล่อเลี้ยงสักหน่อยเนาะ
ครับครับครับ
มันแห้งเกินไปแห้งแล้งเกินไป
ครับมันนอนเลย
นะครับครับมันร้อนครับร้อน
แต่ฝนลงมันบ่ฮ้อน นี่มันนั่นมันฮ้อนมันก็ไปบ่ได้นก
ครับ ครับครับครับ
คนก็สิตายเพราะคน <laughs> ว่าจะนก
ครับครับครับผมครับ เอายังไงพ่อเหนือวันนี้คอนค่ำนอกไหมวันนี้
หมดน้องครับมื้อนี้
<laughs>
สารเพิ่นเนี่ยได้เลยนกป่าเนี่ย
โอ้ยนึกว่าจะมานอกคอนค่ำเหมือนวันนั้นไม่ได้เนาะ
นกบ่ได้เลยว่าสินกก็บ่นก
เอ้ย อ่า
ก็ได้อยู่เลยมันเขาเถียงอยู่เลยแต่ว่ามันบ่เหยียบ
ครับครับครับ เอาแล้วครับ
นกว่าเป็นฝูงไหมมื้อนี้ไหม
โอ้นกเข้ามาเป็นฝูง
เขาเป็นฝูงไหมนกเขา
เห็นว่าไปลงแถวน้ำที่พ่อเหนือใส่เป็นไงพ่อเป็นร้อย
ครับลงเป็นร้อยไหมบ่เหยียบจักตัวไหมโอ้ละเงิดโอ้
โอ้ ทำไมไม่วิ่งไล่จับหรือพ่อวิ่งอะไรเยอะขนาดนั้น
ว่าสิเอาเรดาร์แล้วขึงเอา <laughs> บ่มี
เฮ้ย
เรียนสูตรเรียนสูตรเรดาร์มานำว่าที่หลังนกป่านี่
เอา โอ้ยเซียนนกมันไม่ทำอย่างนั้นหรอกนะ
โอ้แต่ว่าจะเสียงดิ
วิ่งจับดีกว่าถ้าจะทำแบบนั้นนะ
หลายดิ
ไล่จับดีกว่าเนาะ
หลายจับบ่ได้ปะ
ถ้าจับได้ให้เลยนะครับผมเออ
เออ นกหลายยอมรับว่านกหลายแต่ว่าคนที่มันสิเป็นนกเขาฝูงแม่กัน
มันมัน
ครับนกเขาฝูงครับ
นกเขาฝูงหลายกว่า
อ่า
มันเป็นนกเขาคูแล้วอย่างมันเขา
ครับ
ครับ
คูจับฝูงจับฝูงมาเป็นเขาคูจับฝูงแล้ว
ครับ ครับจะฝูงแล้ว
เออ
จะบ่ฮอด
ครับ
มันสิบ่สนใจนกเลยเด้
ซ่านก
ครับ
นกบ่สนใจนก
ครับ แต่ก็ยังมีคนไปเอามาอยู่นะครับลูกเขานะยังไปเอามาอยู่
อ่า
หาอะไรหาอะไรพ่อหาอะไร เอ้ยมันไม่มีอีกหรอกมันหมดแล้วนะได้ตัวเดียวนั่นแหละ
หาหาหาอย่างไง เขาหมดแล้วนะนะ
เอ้ย
ตั้งซื้อยังก่อน
เอาโอเคครับผมโอ้นี่พ่ออีกท่านหนึ่งวันนี้ไม่ได้คุยกับท่านเลยนะครับพ่อเป็นไงวันนี้ความรู้สึก
โอ้มีแต่เบิ่งมันบินเขาไปหานกแล้วก็บ่เถียง
<laughs> โอ้บินเข้าไปหานกไม่เถียง
บ่เถียง
หมายถึงว่านกต่อหรือนกป่า
นกป่าเขามาคานี่ก็บ่
โอ้นกป่าเนาะ
ก็ยังบ่เหยียบอยู่
โอ้นึกว่านกต่อไม่เถียง
ครับ ไปเห็นพะเนียดมันก็เศร้ามันบ่ปาก
โอ้
หลายโพดนก
ครับครับมันมันร้อนแล้วนะพ่อเนาะครับนกมันไม่อยากจะจะลบจะสู้แล้วครับก็เป็นธรรมดา
ครับ
นะครับผมเดี๋ยวรอ
มัน ลอยฝนตกก่อน
เดี๋ยวรอให้ฝนก่อนนะครับ
ลอยมีใบไม้ปงก่อน
ครับทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับรอให้ทั้งฝนแล้วก็รอให้ใบไม้มันขึ้นก่อน
ครับ
นะครับมันต้องเป็นแบบนั้น
ครับ
นะครับตามสเต็ปนะครับเนาะเดี๋ยวรอรอรอครับผมต้องรอเดี๋ยวรอบหน้าค่อยลุยกันใหม่นะพ่อเนาะ
ครับ
ช่วงนี้พักก่อนนะครับ
พักก่อนพักก่อน
ครับมาแล้วครับอาจารย์แหลมนะครับโอ้โห สุดๆครับวันนี้ ครับต่างคนก็ต่างตาละห้อยครับวันนี้ นะครับผมยังไงก็ ออกเป็นเสียงเดียวกันแล้วครับพี่น้องครับออกปากเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าหนึ่งก็คืออากาศร้อนเกินนะครับนกเล่นได้เช้าเย็น นะครับสองก็คือต้องรอให้ฝนตก ก่อนนะครับให้ใบไม้มันขึ้นก่อนนะครับตรงนี้แล้วก็สามก็คือใบไม้มันร่วงอยู่นี้นะครับอ่าปัญหาต้นใส่ยากนะครับเนาะ อ่าก็ เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมหลังจากที่ ร่วมสนุกกันวันนี้ถือว่ามากินข้าวป่ากันนะครับได้พบหน้าค่าตากันนะครับผมทีมงานจาก
มอง
พ่อจากทีมงานไหนนะจากทีมงานบ้าน
บ้าน โนนศรีสวัสดิ์
โอ้บ้านโนนศรีสวัสดิ์
โนนศรีสวัสดิ์นั่น
ครับครับครับบ้านโนนศรีสวัสดิ์
ถ้ามันน้ำปลาน้ำกันนี่กับหลานนี่
ครับผมครับผมเนาะ ฮะอะไรอีกนี่เอาวันนี้ใครหมาที่สุดนะวันนี้ไหนยกมือหน่อยครับใครหมาที่สุดด้วย โอ้ย
รูปทุนแม่อาจารย์นั่นบ่
เออ เออ
รูปทุนแม่อาจารย์นั่น
อาจารย์สุจินปวดหัวตอนนี้ เสียดายเสียดายครับเอาโอ้ยดูครับดูดูท่านั่งเขาวันนี้คนที่ชนะนะครับวันนี้เออได้ลูก
ตะไคร้ก็
เออ
พ่อกัน
เจ้าตั้งแต่ไข่มัน เออโอ้ยผมไปเจอรังนกกระปูดเอามาอีกสี่ใบ อ่ะเอาล่ะพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าจะสัมภาษณ์หมดก็คงจะยาวนะครับก็ถือว่า ใกล้จะหมดฤดูกาลแล้วครับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวรอฤดูกาลหน้าเดือนหก นะครับหรือว่าเดือนมิถุนานู่นแหละครับหว่านข้าวนาปีนะครับก็นกก็คงจะได้กินข้าวหวานนะครับอีกรอบนึงนะครับเนาะช่วงนี้ก็เล่นแถวแถวบ้านอะไรไปก่อนคงจะหยุดออกคลิปก่อนครับช่วงนี้ นะครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะอดใจได้หรือเปล่านะครับ <laughs> จะอดใจได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับพอพรุ่งนี้ปุ๊บไม่ได้ไปทำงานโทรหาทีมงานนะครับเราเข้าเข้าป่านะครับผมจะเป็นแบบนั้นนะครับเอาล่ะพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องยังไงสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมวันนี้ครับเจ้าภาพครับอาจารย์สุจินต์ไว้รอบหน้าเนาะอาจารย์เนาะครับผมต้องมีรอบที่สี่ ยังไม่ถึงเจ็ดเลยยังไม่ถึงเจ็ดรอบนะครับผมครับคุณพ่อครับผมนะครับสวัสดีครับมาดูการดื้อการนั่งนะครับผมไม่มีแรงแล้วนะวันนี้ครับผม
ตายแล้วจังแล้ว
แล้วก็คุณพ่อครับผมทั้งสองทั้งสองท่านเนาะอาจารย์เนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เนาะครับคุณพ่อครับโชคดีเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับโอ้ย
ตายแล้วจังแล้วเด้อตอนนี้
คนนี้ทำไมนั่งเหมือนแบบ อะไรนี่โอ้ยไม่ถามหรอกนี่
รถรถรถ
ครับผมเอาพ่อพ่อเหนือครับผมกลับแล้วนะพ่อครับผมครับผมเห็นว่าจะเปลี่ยนแนวแล้วใช่ไหมพรุ่งนี้จะไปหาปลาแล้ว
เปลี่ยนแนวแล้ว
หยุดเล่นนกแล้วช่วงนี้อาจารย์แหลมครับผมอาจารย์อรุณครับครับแล้วก็พ่อควรนะครับผมเอากลับด้วยกันอยู่ไม่ต้องสวัสดีกันหรอกนี่กลับด้วยกันอยู่เนาะเอาสวัสดีครับพ่อควรสวัสดีครับสวัสดีครับเอา